แม่คะ แม่รู้ไหมว่าเพื่อนหนูอ่ะเขาใช้ iPhone 13 14 กันหมดแล้วอ่ะเหลือแต่หนูอ่ะที่ยังใช้ iPhone เก่าๆเครื่องนี้อยู่อ่ะ โทรศัพท์เครื่องเดียวแม่ยังซื้อให้หนูไม่ได้เลย แล้วแบบนี้หนูจะมีกระจิตกระใจไปเรียนได้ยังไงไหนจะแข่งวาดรูปอีกอ่ะ
ลูก พูดเบาๆหน่อยสิลูก ไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยากจะซื้อให้ลูกนะ แต่ว่าโทรศัพท์ที่ลูกพูดถึงน่ะ ราคามันแพงมากเลยนะ แม่มีเงินไม่พอซื้อหรอกลูก แล้วก็โทรศัพท์ที่หนูใช้อยู่เนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอลูก ไว้รอให้มันเสียแล้วแม่จะซื้อเครื่องใหม่ให้นะลูกนะ
อะไรก็ต้องรอให้มันเสียก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่ให้ งั้นแม่ก็รอให้เสียหนูไปก่อนไหมแม่จะได้เปลี่ยนลูกสาวใหม่
จ๋า ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ล่ะลูก
เดี๋ยวผมซื้อให้เองครับ
ขอโทษนะคะเจ้านาย ที่เราคุยกันเสียงดังหน้าโรงแรม นี่ลูกสาวป้าเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวป้าจะพาลูกสาวไปคุยกันที่อื่นค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้า เห็นบอกว่าหนูอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะซื้อให้เอง
จริงเหรอคะ
จริงสิ แต่ว่า ผมมีข้อแลกเป็นข้อหนึ่งอะ
อะไรเหรอคะ
หนูต้องมาทำงานแทนแม่1 วัน ตกลงไหม
ได้ค่ะ สบายมาก
งั้นก็ ตกลงตามนี้นะ ป้าครับ ลูกสาวป้าก็โตแล้วนะครับ ป้าไม่ควรตามใจลูกสาวจนเกินไป จะทำให้เขาเสียนิสัยนะครับ ป้าต้องให้เขารู้ว่าอะไรคือความลำบาก
เจ้านายคะ ป้าว่าเรื่องซื้อโทรศัพท์น่ะช่างมันเถอะค่ะ แล้วก็โทรศัพท์รุ่นนั้นมันก็ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า สำหรับผมแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงอะไร ผมสัญญากับน้องแล้วด้วย ผมต้องทำตามสัญญาครับ
แต่ว่าป้าเกรงใจนะคะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเองนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูทำงานเสร็จแล้วค่ะ ไหนล่ะคะ โทรศัพท์หนู ทำไมหนูได้แค่นี้ล่ะคะ แล้วไหนล่ะคะ โทรศัพท์หนู หนูทำงานเหนื่อยแทบตาย หนูได้แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ นี่คือเงินที่แม่หนูทำงานทั้งวันนะถึงจะได้มันมา ทีนี้หนูรู้หรือยังล่ะ ว่าแม่หนูต้องเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน ก่อนจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ หนูลองคิดดูนะ ว่าแม่หนูต้องทำงานกี่วัน ถึงจะสามารถเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ให้หนูได้ หนูรู้บ้างไหม ว่าแม่หนูอ่ะ ต้องประหยัดขนาดไหน
ฮัลโหลจ้าลูก ว่าไงนะ เงินหมดแล้วเหรอ แต่แม่เพิ่งโอนให้ลูกเองนะ
หนูก็ไปซื้ออุปกรณ์วาดรูปหมดแล้วไงแม่ แต่ว่าอุปกรณ์มันก็ยังไม่ครบอะ
จ้าจ้าได้จ้าลูก เดี๋ยวแม่จะรีบโอนให้ลูกเลยนะ
คุณป้าครับ ทำไม ป้ากินแต่ข้าวเปล่าเหรอครับ ที่โรงแรมก็มีโรงอาหาร อาหารก็ไม่แพงนี่ครับ
เออป้าชอบกินข้าวเปล่ากับน้ำปลานะคะ
แบบนี้ สารอาหารมันจะไม่ครบนะครับป้า
ค่ะ เจ้านายคะ คือว่า ลูกสาวของป้าเขาไปสมัครประกวดวาดรูป แล้วเขาอยากได้เงินไปซื้ออุปกรณ์เพิ่ม ป้าจะขอเบิกเงินก่อนล่วงหน้าได้ไหมคะ
ได้สิ สนับสนุนให้เด็กทำกิจกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวป้าไปเบิกที่บัญชีได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งบัญชีเอาไว้
ขอบคุณมากค่ะเจ้านาย
หนูเคยคิดบ้างไหม ว่าที่แม่หนูต้องลำบากขนาดนี้ทุกวันเขาทำเพื่อใคร
สา อยู่ตรงนี้เองเหรอลูก เจ้านายคะขออนุญาตค่ะ แม่ตามหาลูกตั้งนาน เมื่อกลางวันแม่เห็นลูกกินข้าวไปนิดเดียวเอง หิวไหมลูก อ่ะ นี่นมกับขนมปัง แม่เอามาให้กินลูก
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาหนูทำอะไร หนูไม่เคยนึกถึงความลำบากของแม่เลย หนูเอาแต่ใจตัวเอง แต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย อ่ะกินนมกับขนมปังรองท้องไปก่อนนะลูกนะ
อ้าว นี่เป็นโทรศัพท์ที่ซื้อมาให้หนูนะ
ขอบคุณนะคะ แต่ว่าหนูไม่อยากได้มันแล้วล่ะค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้มันแพงเกินไป ไว้หนูค่อยหางานพิเศษทำแล้วเก็บตังค์ซื้อเองดีกว่าค่ะ ขอแค่ต่อจากนี้ไป แม่หนูมีความสุขก็พอค่ะ
หนูรับเอาไว้เถอะนะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ หลังเลิกเรียน หนูก็มาทำงานที่โรงแรมแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจมากนะลูก